พาเพื่อนๆไปชมสวนกันค่ะจูดี้นำทางหน่อยแล้วไปทางไหนลูก ไปทางไหน ชมสวนกับจูดี้วันนี้ หนูไปคาบมาจากไหนอีกอะลูก ไปเดินไปดูบ่อปลากันแล้ว จูดี้ไปทางนี้ก่อนแล้วจูดี้ มาทางนี้ลูก ไปชมดอกไม้ก่อน ไปเดินนำหน้าเดินนำหน้า เดินไป ชมดอกไม้กันค่ะวันนี้ ว้าววันนี้ดอกแก้วบานเต็มเลยค่ะ ดอกแก้วสวยๆไม่ได้เดินมา2 วัน บานเต็มเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หอมมาก ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยกลิ่นจะแรงมากค่ะ นะคะเห็นไหมคะ งามมากๆสวยมากๆอันนี้ดอกแก้วตุ้มค่ะ กำลังจะร่วงหมดแล้ว
โอ้ดอกไม้หอม
สวยไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลย หอมมากหอมมาก สดชื่นยามเช้าค่ะ ดูไม่เบื่อก็คือดอกไม้นี่แหละค่ะ สวยจริงๆ บ้านเพื่อนๆมีไหมคะ อยู่นี่เยอะเลยดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ